มาดูในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวกันบ้างนะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสค่ะ ได้จัดโครงการแรลลี่จักรยานท่องเที่ยว เพื่อปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ ที่บริเวณหน้าวัดช้างให้ตำบลนาประดูอำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี นายนิพนธ์อินทรสกุลในอำเภอโคกโพเป็นประธานเปิดโครงการแรลลี่จักรยานท่องเที่ยว ภายใต้กิจกรรมปั่นสองน่องท่องสายขาวเส้นทางวัดช้างให้ของดีนาประดูสู่ชุมชนท่องเที่ยว โดยมีนักปั่นจักรยานแรลลี่เข้าร่วมกิจกรรมกว่า เจ็ดสิบ คันค่ะ นายอาหมานหมัดอดามผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสกล่าวว่าการจัดกิจกรรมดังกล่าวเพื่อปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ทั้งอย่างสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดปัตตานีให้เกิดความประทับใจต่อผู้มาเยือนทั้งนี้ผู้ที่ร่วมปั่นจักรยานแรลลี่ได้ผ่านสถานที่ท่องเที่ยวและสถานที่สำคัญต่างๆชิมอาหารรสเด็ดนาประดูอาทิข้าวแกงหม้อเขียวขนมเปี๊ยะลือชื่อนะคะซาลาเปาโบราณและได้ออกกำลังกายควบคู่กันไปซึ่งจะเป็นการซึ่งจะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนและบุคคลทั่วไปได้เกิดความรักความเข้าใจและความหวงแหนความเป็นเอกลักษณ์ของชุมชนอีกด้วยค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสนะคะได้จัดกิจกรรมเติมรักรอยยิ้มเลนราตานีค่ะเพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะแหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นสถานที่สาธารณะค่ะติดตามรายละเอียดได้จากสารคดีชุดส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมค่ะ
เยาวชนจากโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสกำลังเก็บขยะบริเวณชายหาดอ่าวมะนาว ตำบลกะลุวอเหนือ อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส ตามโครงการเติมรักรอยยิ้มเลนรา ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสจัดขึ้น เพื่อร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่เยาวชน ให้มีจิตอาสาในการหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ แหล่งท่องเที่ยวสาธารณะโดยกิจกรรมมีการร่วมเก็บขยะเพื่อรักษาความสะอาด การประกวดสิ่งประดิษฐ์จากขยะ และการประกวดแฟชั่นโชว์จากขยะ การบรรยายพิเศษเรื่องการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และมีกลุ่มศิลปินนักร้องวงแฮมเมอร์มาร่วมร้องเพลง นายอามานหมัดอดัมผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสกล่าวว่า กิจกรรมเติมรักรอยยิ้มเลนารา จัดขึ้นเพื่อให้เยาวชน ประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้ร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แหล่งท่องเที่ยวซึ่งเป็นสถานที่สาธารณะ ซึ่งจะเป็นการสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน
กิจกรรมนี้เรามุ่งเน้นที่เยาวชนนะเพราะว่าเราจะเริ่มจากเด็กประถมนะซึ่งเยาวชนเนี่ยจะเป็น จะในการสร้างจิตสำนึกจะเป็นการสร้างที่ง่ายกว่ากว่ากว่าคนวัยวัยอื่นนะผมคิดว่าแล้วก็ เมื่อเยาวชนเนี่ยเริ่มจากเยาวชนเยาวชนก็จะกลับนำกลับไปบอกต่อกลับไปบอกต่อที่บ้านครอบครัวนะซึ่งต้องยอมรับว่าในพื้นที่ของสามจังหวัดเราขาดตรงนี้นะเราขาดตรงนี้เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็มาเที่ยวก็จะทิ้งขยะตรงนี้ก็คิดว่าการที่เริ่มเยาวชนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ในอนาคตก็หน่วยก็จะมีหน่วยงานราชการต่างๆที่มีเรื่องจิตสาธารณะเรื่อง ซี เอส อาร์ เรื่องการบริการชุมชนเนี่ยเข้ามาบางในขณะนี้แหล่งท่องเที่ยวชายหาดมะนาวเราก็จะมีหน่วยงานต่างๆเนี่ยเข้ามาดูแลทำความสะอาด บางอย่างเช่นสาธารณสุขก็มาเก็บในเป็นเดือนละครั้งอะไรเงี้ย ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเราก็เช่นกันในสถานที่เราอยู่ใกล้ตรงนี้เนี่ยเราก็จะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะ ในการที่จะสร้างจิตสำนึกตรงนี้เนี่ยเราก็มาเริ่มตรงแหล่งท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้ใกล้ตัวเราก่อนนะใกล้สำนักงานใกล้ในอนาคตคงจะขยายไปในพื้นที่อื่นมากขึ้นนะครับแล้วผมคิดว่าเยาวชนคงจะเป็นส่วนหนึ่งเพราะเด็กวันนี้ก็คือผู้ใหญ่ในวันหน้านะครับถ้าเราถ้าเด็กถ้าเด็กเริ่มมี นิสัยรักความสะอาดนะผมคิดว่าในอนาคตต่อไป ชายหาดบ้านเราก็คงมีความสะอาดเพิ่มมากขึ้นขอบคุณครับ
ครูโรงเรียนบ้านบางมะนาวอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสกล่าวว่า การที่เด็กๆได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ จะเป็นการส่งเสริมให้เขามีจิตอาสา ซึ่งเป็นหนึ่งในหลักสูตรการเรียนการสอนของโรงเรียน
ซึ่งเรื่องจิตสาธารณะเนี่ยมันอยู่ในหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับในลักษณะคุณประสงค์แปดประการครับข้อสุดท้ายก็ให้เด็กเนี่ยมีจิตสาธารณะจิตสาธารณะตรงนี้หนึ่งเลยเริ่มจากครอบครัวก็ต้องมีจิตสาธารณะช่วยเหลือครอบครัวต่อไปก็มาโรงเรียน แล้วก็มาสังคมซึ่งสังคมนี่เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งตอนนี้ สำหรับจิตสาธารณะเนี่ยมันจะปลูกฝังทุกสาระวิชาซึ่งวันนี้เราก็เป็นการเรียนรู้เรื่องหนึ่งพาน้องๆลูกๆหลานๆเนี่ย มาทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ซึ่งเป็นการทำสาธารณประโยชน์ของบ้านของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย จะเป็นการปลูกฝังให้เขาโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีจิตสาธารณะจิตอาสา มีความสุขที่อยากช่วยเหลือสังคมซึ่งสังคมก็จะนำความสุขมาให้เขาอีกครั้งหนึ่งครับผม
และนอกจากที่หาดอ่าวมะนาวแล้ว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนราธิวาสยังได้จัดกิจกรรม เติมรักรอยยิ้มเลตานี ณ หาดวาสุกรีอำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี ซึ่งกิจกรรมนี้มีเยาวชนจากโรงเรียนต่างๆในเขตเทศบาลตะลุบัน อำเภอสายบุรีจังหวัดปัตตานี เข้าร่วมเป็นจำนวนมากเช่นกัน